101 ปอนด์ยกที่ 3 ครับ 2 ยกที่ผ่านมาก็ยังคู่ขี้สูสีครับยังไม่มีใคร โชว์ทีเด็ดให้ได้เห็นแล้วครับนี่ครับหมัดขวามาทันทีครับทางด้านของเพชรสีแดง ตั้งรับมา 2 ยกครับยกนี้เปิดเกมเดินชนครับขณะที่ทางด้านของ หมูจิ๋วครับไม่ถอยครับปักหลักเดินเหมือนเดิมครับตามสไตล์ของเขาครับ
เรียกว่าเกมการชกนี่จะเหมือนไฟที่แล้วหรือเปล่านะครับเคยชกกันมาหนึ่งครั้ง หมูจิ๋วเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะมานะครับ วันก่อนนั้นใช้ชื่อกฤษดาพอหลักบุญวันนี้เปลี่ยนเป็นหมูจิ๋วนะครับเอานะครับเปลี่ยนชื่อแล้วก็จะย้ำแค้นได้หรือเปล่าก็พยายามเดินเบียดเดินขยับเข้าหาอาศัยวงในแหละครับ
เสียบมาพยายามแหมเนี่ยครับพยายามสับคืนไปครับ แทงเข่าขวาไปตีคืนครับ โอ้โห เอาตีมาก็เสียบคืนนะครับ
ครับ เกมวงในครับเลื้อยกันไปฟัดกันไปรัดกันไปต่างคนต่างไม่ยอมครับโชว์ความแข็งแกร่งกันอยู่ครับตรงนี้ครับ ทำได้ด้วยกันทั้งคู่ครับแล้วก็โดนด้วยกันทั้งคู่ใกล้เคียงมากครับไต่พับในเข้าไปครับแข้งซ้ายหมูจิ๋วมีหมัด 1-2 นำเข้าไปจับในได้ครับเป็นนาทีของเพชรสีแดงครับดูครับ ไม่เน้นแต่งตัวไม่เน้นหล่อครับมีจังหวะก็เสียบหมูจิ๋วเองก็ดูครับแม่พยายามจะขวางหน้า
หมูจิ๋วอาศัยความขยันนะครับเดินชนตลอดเคยชนะมาแล้วก็มั่นอกมั่นใจนะครับชวนทะเลาะโอ้โหแต่ว่าพอเดินช้านี่แข้งซ้ายหน้าโอ้โหเต็มชายโครงนะครับแต่ว่ามาลื่นล้มในจังหวะที่สองดูหมูจิ๋วจังหวะการล็อกการรัดนี่เหนียวแน่นใช้ได้ครับโอ้แต่หลักเหลี่ยมเชิงนี่ดูจะเป็นรองโดนบิดล้มลงไปอีกแล้วครับ
ได้หลักเหลี่ยมได้จังหวะนะครับมุมแดงครับ ส่วนน้ำเงินนี่ครับประเภทค่อยบ่อย่อนครับ เดินเข้าไปแล้วก็อาศัยความขยันครับไม่ต้องไปสนใจหน้าอินหน้าพรมครับเตะขวาไปเตะซ้าย แล้วก็ตีต่างคนต่างตีคนละทีครับก่อนจาก
มาดูว่าเกมการชก3ยกแรกนั้นก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสียกนี้ออกมาเดินเร็วขึ้นมีอาชีพมาไหลกำปั้นเหมือนกันหมูจิ๋วชนอย่างเดียวเบียดเข้าไปปล้ำในดูจังหวะการจับการไล่แขนนะครับโอ้โหเรียกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับเพชรสีแดง
ลุยต่อครับหมูจิ๋วไม่สนอะไรทั้งสิ้นครับเบียดเข้าไปจับในแต่ไม่ทันเด้งตีครับเพชรสีทองใช้ความเร็ว เพชรสีทองดันเข้าเชือกครับหมูจิ๋วบิดออกมาตีได้ไหมจังหวะนี่ครับตีได้แล้วก็แปะคาไว้ครับต่างคนต่างคา กรรมการดึงมาครับกลางเวทีหมูจิ๋วเดินต่ออู้บวกหมัดครับยังไม่แม่น ดูในครับความแข็งแกร่งอยู่ทางไหน เพชรสีแดงล็อกกดไว้ครับไม่เน้นตีครับเน้นล็อกแต่ว่าหมูจิ๋วครับซอยไปเรื่อยครับ
เพชรสีแดงนี่อาศัยหลักเหลี่ยมมาช่วยนะครับวงในก็ไม่เสียเปรียบเพราะว่าดูได้เหลี่ยมช่วยแล้วก็หมุนตีไป หมูหินหมูจิ๋วนะครับพยายามจะเบียดจะชนปล้ำในเอาละครับดูเบียดเข้าไปเริ่มจะตีได้นี่เสียงเชียร์ก็มาเหมือนกันโอ้โหเพชรสีแดงนี่ได้ลูกสวยๆครับลูกชัดเจน
ขยันเข้าไปครับเดินเข้าไปครับหมูจิ๋ว อ้าวโดนก็ไม่สนใจครับหมายที่วงในจับได้ตีมาแต่ว่าทางด้านของ เพชรสีแดงแกก็โต้ก็เถียงตลอดนะครับ
ความขยันนะครับกับลูกสวยงามเบียดสู้กันตอนนี้ เอาขยับเข้าหาเหมือนเดิมเดินมาตั้งแต่ยกแรกหมูจิ๋วเบียดเข้าไปปล้ำในโอ้โหโดนเหลี่ยมเททิ้งลงไปอีกครับ
ยังไม่หยุดยังไม่ยอมครับทางด้านของหมูจิ๋วครับไม่สนแล้วครับโอ้โหแต่ว่าแข้งซ้ายของเพชรสีแดงนี่จัดจ้านดีเหลือเกินเอ้าดูในหมูจิ๋วได้ไม่ได้ครับเด้งตีไป เพชรสีแดงนี่ตั้งไว้ครับล็อกแล้วตั้งว่ารอกรรมการเบรกแล้วครับ ชกไปคุมเกมไปครับเจ้าตัวนี้เริ่มมั่นใจครับขณะที่หมูจิ๋วเองยังไม่ยอมครับดูครับ พยายามเร่งเครื่องเดินเข้าไปแข้งซ้ายเปิดทาง ได้ไม่ได้ครับแต่ว่าจุกจิกครับทางด้านของเพชรสีแดง
ดูว่าไฟนี้มานิ่งกว่าเก่าครับโอ้ยเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ แล้วหมูจิ๋วจะทำได้หรือเปล่าเพชรสีแดงดูมั่นอกมั่นใจแล้วว่าไฟนี้มานิ่งด้วยนะครับไม่มีตกใจเลยแข้งซ้ายหน้านี่สกัดเอาไว้
นั่นน่ะสิ เอา
วงในก็คอยไล่แขนกดแขนแล้วก็เด้งตีสู้ครับไม่ยอมครับ
หมูจิ๋วยังสู้อยู่ครับตอนนี้ ยังไม่หยุดยังไม่ยอมสถานการณ์ไปไกลแค่ไหนไม่รู้ครับหมูจิ๋วบอกเดินไปไกลๆเดี๋ยวก็ถึงครับไม่เห็นจะไกลเลยครับดูครับเบียดเข้าไป เดิน เบียดเดินบทเดินชนอย่างที่บุรีบอกครับต้องเข้าใจให้ดีนะครับถ้าไปเดินชนมั่วๆนี่เดินชนต่อนะครับเอาเดินเข้าไปครับหมูจิ๋ว
หาตัวให้เจอครับแล้วก็ทำให้ได้ครับ แม่ยกที่5แล้วด้วยสิครับ ถ้าไปเล่นเกมวงในนี่ดูว่าแม่ สถานการณ์มันจะยากลำบากครับต้องหาจุดเปลี่ยนเกมแล้วครับหมัดศอกครับ เอาเททิ้งไปมีเสียงเฮฮาขึ้นมาครับ เดินต่อลุยต่อครับ
เอา ต้องพยายามชนให้ติดเอายกสุดท้ายแล้วนะครับ ดูจังหวะการไล่แขนล็อกของเพชรสีแดงนี่ถือว่าหลักเหลี่ยมเชิงไม่ธรรมดาครับทำให้หมูจิ๋วนั้นตีไม่ได้นะครับเดินปล้ำได้ก็จริงแต่ยังตีเข่าได้ไม่ถนัดแล้วก็ออกซ้ายออกขวาโอ้โหโชว์เลยครับยกนี้
คุมเกมไว้ได้เกือบหมดแล้วครับแต่ว่าที่มันยังไม่หมดเพราะหมูจิ๋วนี่ยังไม่หยุดครับ ยังมีความพยายามครับต้องดูครับ บางคนครับอดทนครับรอครับมีความพยายามครับสุดท้ายแล้วสำเร็จ ทันตาเห็นบางคนอาจจะต้องใช้เวลาครับแต่ต้องดูหมูจิ๋วครับอีก20วินาทีนี้จะทันไม่ทันครับสำเร็จหรือไม่
พอเข้าในนี่ก็โดนรวบแขนเอาไว้เลยกดแขนทำให้ขึ้นคอไม่ได้ขึ้นบนไม่ได้ แล้วก็เป็นเพชรสีแดงที่อาศัยหลักเหลี่ยมหมุนตีนะครับวงนอกก็มีแข้งซ้ายสวยๆเอาละครับครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการ ก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับ กรรมการเดินเก็บใบคะแนน จากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็หันไปชูมือให้ เพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆนะครับถอนแค้นสำเร็จครับ